สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้หมอมาพูดถึงปัญหาที่คุณผู้หญิงหลายคนเนี่ยน่าจะเจอกันนะคะ ก็คือเรื่องของประจำเดือน จากการวิจัยของ YouGov เนี่ยนะคะ พบว่าผู้หญิงในประเทศไทยถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีอาการปวดประจำเดือนนะ หมอก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีอาการปวดประจำเดือนทุกเดือนเลย ในผู้หญิงที่มีอาการปวดประจำเดือนแล้วก็ทำงานเหล่านี้ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ บอกว่าการปวดประจำเดือนเนี่ยค่ะมีผลถึงความสามารถในการทำงานของพวกเขาด้วยนะ จะเห็นว่าการปวดประจำเดือนนะคะ ถึงจะเป็นเรื่องเล็กเนาะ แต่ว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยก็มักจะมีอาการกัน ซึ่งอันที่จริงนอกจากจะมีผลรบกวนชีวิตประจำวันเนี่ยยังมีผลไปถึงประสิทธิภาพการทำงานด้วยนะคะ แล้วประจำเดือนเนี่ยเกิดจากอะไร ประจำเดือนเกิดจากที่สมองเนี่ยหลั่งฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองเนี่ยมากระตุ้นรังไข่ให้มีการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสโตรเจน ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นฮอร์โมนเพศหญิงทั้งคู่นะคะ ฮอร์โมนเหล่านี้ค่ะไปควบคุมการสร้างแล้วก็การหลุดลอกของเยื่อบุโพรงมดลูก ร่างกายของผู้หญิงเนี่ยค่ะจะมีการสร้างเยื่อบุโพรงมดลูกนะเพื่อมารองรับตัวอ่อนที่ฝังตัว แต่ถ้าเกิดว่าเดือนนั้นไข่กับอสุจิไม่ได้มีการผสมกันเนี่ยเยื่อบุโพรงมดลูกเหล่านี้ค่ะเขาก็จะหลุดลอกออกมาเป็นประจำเดือน ซึ่งในแต่ละรอบเดือนค่ะคุณจะมีเวลาประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบ วัน อันนี้แล้วแต่บุคคล แล้วทำไมเวลาที่เรามีประจำเดือนเนี่ยถึงมีอาการปวดท้องร่วมด้วย การปวดท้องประจำเดือนค่ะเกิดจากการที่มดลูกเนี่ยค่ะมีการบีบตัวเพื่อขับเอาเนื้อเยื่อภายในมดลูกเนี่ยค่ะออกมาเป็นประจำเดือน ในช่วงที่เรามีประจำเดือนเนี่ยค่ะร่างกายจะมีการผลิตสารที่ชื่อว่าพรอสตาแกลนดินนะคะซึ่งจะเป็นตัวกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมดลูกของเราเนี่ยบีบตัวมากยิ่งขึ้นนะก็จะทำให้บางคนนอกจากจะมีการปวดประจำเดือนแล้วเนี่ยค่ะยังมีการเมื่อยหลังปวดเอวปวดศีรษะอ่อนเพลียหรือว่าบางคนเนี่ยถึงขั้นเบื่ออาหารได้ด้วยนะคะคราวนี้มาที่ point สำคัญนะว่าจะต้องดูแลตัวเองยังไงถ้าเรามีอาการปวดประจำเดือน นอกจากการทานยาแล้วเนี่ยค่ะก็จะต้องมีการดูแลวิธีอื่นร่วมด้วยนะคะอย่างเช่นการประคบร้อนเนี่ยก็จะเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องเนาะลดการเกร็งใช่ไหมคะการออกกำลังกายก็ช่วยได้นะคะอย่างเช่นการทำโยคะแก้ปวดประจำเดือนไม่ควรใส่กางเกงที่มีการรัดแน่นมากเกินไปนะคะในช่วงที่มีประจำเดือนเพราะนอกจากจะทำให้มีการปวดมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยค่ะยังทำให้ประจำเดือนไหลไม่สะดวกด้วยนะการนอนในท่าลดปวดก็ช่วยได้นะคะนอนงอตัวนอนงอเข่าเนาะแล้วก็อย่าลืมทานอาหารที่มีธาตุเหล็กเยอะๆนะคะเพื่อไปชดเชยเลือดที่เราเสียไปกับประจำเดือนถ้าอาการปวดไม่ดีขึ้นเราก็จำเป็นต้องทานยานะเรื่องปวดไม่จำเป็นต้องทนนะคะสามารถปรึกษาแพทย์แล้วก็เภสัชกรก่อนทานยาได้เลยค่ะ